สำหรับสาวๆค่ะเรื่องช้อปปิ้งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเพื่อที่จะไปหาไอเทมถูกใจค่ะแล้วก็มีอีกไอเทมหนึ่งนะคะที่วันนี้ติ๊บเอามาอัปเดตค่ะเป็นเรื่องราวของรองเท้านะคะที่ได้รับการประมูลไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะแล้วก็เรียกว่าเป็นรองเท้ากีฬาที่มีมูลค่าสูงมากด้วยค่ะ การประมูลของสะสมแล้วก็ของที่ระลึกเกี่ยวกับวงการกีฬานะคะก็เป็นอีกหนึ่งงานที่มักจะเรียกมูลค่าให้กับของสิ่งนั้นได้สูงเสมอค่ะล่าสุดมีการประมูลรองเท้าที่ไมเคิลจอร์แดนสุดยอดนักบาสเกตบอลระดับตำนานเคยสวมใส่ลงแข่งเมื่อ สามสิบ ปีก่อนโดยรองเท้าคู่นี้ค่ะประมูลไปที่ราคาสูงถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์หรือที่ประมาณ สองล้านสามแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ โดยทาง เอส ซี พี Auctions ผู้จัดการประมูลนะคะก็เผยว่ารองเท้าสีแดงสลับขาวรุ่น Nike Air Chips คู่นี้ค่ะไมเคิลจอร์แดนเคยสวมใส่ลงในการแข่งขันนัด Chicago Bulls ปะทะกับ แอล เอ Lakers ในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ค่ะโดยทางคาลิดอาลีผู้ที่นำรองเท้าคู่นี้มาประมูลนะคะก็เผยว่าตอนนั้นเขาทำงานเป็นเด็กเก็บลูกอยู่ข้างสนามแล้วเขาก็ได้ไปขอรองเท้าจากไมเคิลจอร์แดนค่ะหลังจากที่แข่งขันเสร็จซึ่งปรากฏว่านักบาสเกตบอลชื่อดังก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะแถมยังให้ลายเซ็นไว้บนรองเท้าอีกด้วยค่ะเมื่อเวลาผ่านไปจนคาลิดอาลีเองก็ลืมไปแล้วนะคะว่าเคยมีรองเท้าคู่นี้อยู่เขาเพิ่งจะมาเจอรองเท้าคู่นี้ซุกอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้าของแม่เมื่อไม่นานมานี้ก็เลยเอาออกมาประมูลค่ะโดยรองเท้า Nike Air Chips คู่นี้นะคะก็นับว่าเป็นรองเท้าที่ไมเคิลจอร์แดนเคยสวมใส่ลงในสนามแข่งแล้วก็ได้รับการนำประมูลได้ในราคาสูงสุดเป็นอันดับสองค่ะส่วนคู่ที่เคยประมูลได้ราคาสูงที่สุดนั้นก็คือคู่ที่ไมเคิลจอร์แดนสวมใส่ในฟลูเกมนัดสำคัญที่เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ เอ็น บี เอ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะโดยถูกนำมาประมูลนะคะเมื่อปี สองพันสิบสาม ในราคาสูงถึง หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะ
And gave them to me like that. Gary Vitti was very thorough and he knew.
ก็ถือว่าเป็นของสะสมที่นักสะสมรวมถึงผู้ที่รักบาสเกตบอลรวมถึงผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบไมเคิลจอร์แดนต้องหามาเก็บไว้ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเวลาของติ๊บแล้วก็ Hi So Happenings หมดลงอีกแล้วค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีเรื่องราวอะไรในประเทศนะคะเรื่องราวของ Celebrity หรือว่าเรื่องราวดีๆต่างประเทศนะมาอัปเดตกันต้องติดตามชมค่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
แล้วพวกนี้นะเขาใส่กันครั้งสองครั้งเองนะแล้วเขาก็ไม่ใส่แล้วเขาเอาคู่ใหม่หยิบคู่ใหม่
แต่คนประมูลไปนะเอาไปเก็บไม่เอาไปใส่หรอก
เอาชัวร์
เนอะใช่ไหม
เปื่อยป่านนี้
ใช่ช่วงหน้าค่ะ
True Visions Update ครับ